สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องอ่าที่ส่ง อ่าคำ ผลการรับชม ออกมาให้รับทราบนะ อ่าบางคนก็บอกว่าตัวเล็กไปมองไม่เห็นนะเอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะจะพยายามครับผมขอบคุณมากครับ อีกท่านก็บอกว่ายังไงรู้ไหม แม่ไปเร็วมองตามไม่ทันนะตามไม่ทันตามไม่ทันทำยังไงดีนะฮะ บางคนเอ่อก็บอกว่างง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 นะไม่ง่ายนะผมจะบอกให้เลขเนี่ยไม่ง่าย มันไม่เหมือนการบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสามสามบวกสามเป็นสี่มันไม่เหมือนลักษณะอย่างนี้นะ การคำนวณอ่ะมันมีลีลาหลายรูปแบบนะลีลาหลายรูปแบบเนี่ยเรานำจับมาผสมผสานกัน ก็ขึ้นอยู่กับกูรูแต่ละอาจารย์นะแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกัน นะแล้วแต่ลีลานะ ก็ เลขตัวเดียวกันนั่นแหละแต่มันหลายลีลาเหมือนคนคนเดียวเนี่ยแต่ท่าลำท่าฟ้อนมันหลายท่านะ อ่าท่าลำเดินหน้าลำถอยหลังลำสารวันเตี้ยลมลำยกสูงลำพญานาคลำ อะไรนะมันมันอันเดียวกันแต่ว่ามันท่าทางมันเยอะนะ อ่ะเราก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ แต่ผมบอกผมจะบอกว่าตัวเลขนี้ ถ้ามันง่ายนะทุกคนรวยกันไปหมดแล้วนะ ถ้าคำนวณง่ายนะคำนวณเป็นนะ ผมจะบอกว่ามันไม่ง่ายนะมันยากพอสมควร แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันง่ายก็ไม่ยากอาศัยการฝึกหัดขีดเขียนบ่อยๆเพิ่มชั่วโมงบินให้สูง ท่านก็จะกลายเป็นเซียนมหาเซียนนะ จับรูดเลยนะอาจารย์ผมนี่ไม่ต้องเขียนนะนับนิ้วมือปั๊บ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 บอกเลย ออกสามแปดแล้วออกของแกจริงๆนะเก่งอ้าวอย่าพูดมากตามชมดีกว่านะ คลิปนี้เลขอะไรนะเอาเลข ยืนนะเลขยืนมานะเลขรหัสยืน ทำเลขรหัสยืนแล้วก็ คู่ของมันนะที่จะประกบกันอ่ะตามชมครับผม ไม่ง่ายไม่ยากไม่ง่ายไม่ยาก อืมอ่ะพอเห็นตัวหนังสือไหมครับผม เดี๋ยวเลื่อนเพจเข้ามา เราก็จะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ ให้ถูกระเบียบทาง YouTube อ่าคำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งหกเก้าสองนะฮะอ้าวใครโชคดีบ้างนะครับผม ถามไถ่กันไปนะ เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกเลขล่างหนึ่งเจ็ดรับเงินกันไปเรียบร้อยแล้วน่านะมาถึงคลิปนะ เลขยืนนะเลขยืนกับเลขแทนกันแม่มันยืนแบบไหนนะ สี่หกพอคอหกเจ็ดนะจะทำให้ดูสองงวดนะครับผม อ่าเรามาดูเลขยืนกันก่อนนะ เอาสีไหนเขียนดี สีแดงก็จะจางๆแล้วนะอ่าเลขยืนเลขยืน เรามาเอาเลขยืนก่อนนะช่องนี้ มันยืนแบบไหนมันสงสัยนะ อ่ะจะเขียนเลขยืนขั้นแรกนะเลขเดินรหัสนะใช้หน่วยนะนอเดินรหัสสามหกเก้านะ รหัส คือนับทีละสามนั่นเองนะสามหกเก้านะ คล้ายๆกับว่าเป็นเลขย่อนะเลขรหัสนี่ ย่อแล้วก็ต้องมาขยายนะ ขยายแล้วจึงเป็นเลขยืนนะอ่ายืนไว้ตรงนี้นะอ่า ใช้หลักหน่วยทำนะห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปดแล้วก็ใช้แปดนี่ยืนหน่วยไว้นะแปดรหัสของมันก็คือ แปดหนึ่งนะ ขยายจากแปดหนึ่งเป็นอะไรนะ เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่เลขยืนที่เราจะเอาก็คือศูนย์หนึ่งนี่นะเราจะเอามานะเขียนไว้ตรงนี้นะ เลขยืนศูนย์หนึ่งเอาต่อไป เลขแทนกันนะมีบรรทัดที่สองอีกนะขีดเส้นดีกว่านะ จะมันเอาสี่ตัวนะเราจะขีดเส้นกันก่อน จวดนะใช้เลขแทนกันนะ แทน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 เลขแทนแปดนี่ก็คือสามนะ สามหกนะเลขย่อคือสามหกเลขขยายก็คือ นี่นะขยายออกจากสามหกก็สามสี่ห้าหก เราก็จะได้เลขยืนที่ห้ากับหกนะ สรุปแล้ว ถ้าได้ห้ากับหกก็แปลว่า ห้ากับหกเนี่ยมันจะต้องมานะ มันมันยืนนะเป็นเลขยืนนะเรามาเข้าสูตรนะ เข้าสูตรเลขยืนแล้วก็ มาเข้าสูตร เข้าสูตรยิงนะ ยิงป้างป้างเลยนะยิงแบบไหนมาดูกันนะห้าเก้าแปด เราก็ใช้เลขแปดนี่แหละเดินรหัสลงเดินนำมาสี่ตัวนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าหนึ่งสองยกมาทางนี้นะสอง สามสี่ห้าอ้าวยกห้านี่ไม่ยกมาทางนี้นะ ยกมาจ้อๆนี่ตรงนี้นะห้าแล้วก็หกนะ หกเจ็ดแปดเก้านะ ตรงใช้ตรงนี้ใช้เลขแทนกันนะแปดสาม คนละสีนะใช้เลขแทนกัน อ่าใช้เลขแทนสาม เก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหก พอใช้เลขแทนกันเสร็จ <coughs> เรามาดูเลขยืน ศูนย์หนึ่งห้าหกเป็นเลขยืนนะ ครอบเอาไว้นะนี่เลขยืนอยู่มุมนี้นะฮะ เมื่อมันยืนอยู่มุมนี้แล้ว เราก็จับเลขประกบกันนะ จับใส่กันไว้เลยนะหนึ่งก็จะได้เท่ากับนี่นี่นี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็ หกห้าหกหก ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ห้าสี่ห้าเจ็ด ได้แปดชุดนะ เลขมันจะเข้าที่ หนึ่งหก แปดชุดมาตัวนะผลผลผล หนึ่งหนึ่งหกนะ เรามาดูงวดนี้จะมาไหมนะเลขยืน อ่าคนเอาสีนี้แหละใส่เลยสีน้ำเงินจะชัดกว่านะ เลขยืนเขียนไว้ก่อนนะเลขยืน นอหน่วยแล้วก็รหัส รหัสต่อมาก็เลขขยาย ขยายแล้วก็เลขยืนนะอ่ะจะได้ตัวไหน ชมนะหนึ่งหนึ่งหก หลักหน่วยคือหกนะรหัสก็คือ หกเก้านะเลขขยายก็คือ นับไปสามแต้มนะจากหกเนี่ยไปถึงเก้าเนี่ยสามแต้มหกเจ็ด แปดเก้านะ เลขยืนที่ยาวคือเอาแปดกับเก้านะ แปดกับเก้าอ่ะขีดเส้นไว้ เอาสักสี่ตัวนะ อ่าใครตามไม่ทันดูดีๆนะจะใช้คนละสีนะจะไม่ ปนกันนะใช้เลขแทนกันนะเลขแทน แทนหกก็คือหนึ่งนะ เดินรหัสนับไปสามนั่นแหละหนึ่ง หนึ่งสี่นะ เลขขยายก็คือหนึ่งสองสามสี่ เราก็จะได้เลขยืนคือเอามุมนี้นะนี่เอาสองตัวสุดท้ายนี่ ได้สามกับสี่นะ สรุปแล้วเราได้เลขยืนมาแปดเก้าสามสี่นะเป็นเลขยืนนะ เข้าสูตรยิงนะเข้าสูตรยิง ขณะนี้ไปเก้านาทีแล้วนะเหลืออีก หนึ่งนาทีสุดท้ายทันไหมทันนะ เข้าสูตรยิงอ่ะเอาหนึ่งหนึ่งหกมาตั้งนะหนึ่งหนึ่งหกนี่เอาหกมาตั้งเลย หกเจ็ดแปดเก้า ขึ้นไปข้างบนนะ ศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ห้า หกเจ็ด เอาลงมาอีกก็ได้นะแปด เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าใช้เลขแทนกันนะ เลขแทนกันเหน็บเข้าไปที่ตัวหน้าของมันนี่นี่นี่เหน็บเข้าไปเลย เหน็บเข้าไปเหน็บเข้าไป หกก็แทนกันก็หนึ่งนะเจ็ดก็แทนกันก็สอง แปดแทนกันก็สามเก้าก็แทนกันที่สี่นะ เหน็บใส่หน้าหรือใส่หลังก็ได้นะไม่สำคัญ แปดเก้าสามสี่เลขยืนอยู่ตรงนี้นะนี่ มุมเลขยืนอยู่มุมนี้นะ ถ้ามุมเลขยืนอยู่มุมนี้เราจะยิงเลยนะนี่ เอาสี่เก้านี่ก็ใส่สามใส่สี่ใส่หนึ่งนะ เราจะได้ ตัวเลขที่ประกบกันนะ สามแปดก็ใส่สองใส่ห้าใส่ศูนย์อ่าผมจะเอาข้างล่างก่อนนะ สี่สามสี่สี่ สี่หนึ่งไม่ประกบนะเก้าสามเก้าสี่ แล้วก็ เก้าแล้วก็เอาสามนะสามสองสามห้า แปดสองแปดห้า อ่ะไขว้กันได้นะนอกจากนี้แปดไม่สองห้าแล้วก็ไขว้ลงมาที่ตัวนี้ก็ได้นะ จับที่แปดสามแปดสี่ เก้าไขว้ขึ้นไปแล้วเก้าสองเก้าห้า อ่ะสิบเอ็ดนาทีนะ ดูว่าได้ตัวไหนนะ ถ้าสมมติว่าเลขงวดนี้ยืนสามแปดสี่เก้านะคัดมาตัวเดียวนะ เราคัดมาตัวเดียวคือคัดเก้ามานะ ถ้าเก้าเด่นนะก็จับเลย เก้าเด่นมีสี่ตัวนะ เก้าสามเก้าสี่เก้าสองเก้าห้า ถ้าแปดก็มีสี่ตัวนะแปดสามแปดสี่แปดสองแปดห้านะ อ่ะชอบประมาณนี้แหละ แปดสี่แปดห้านี่ก็ชอบนะ ถ้าหลักแปดนะ แปดสองแปดสามก็อย่าเว้นนะ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะฮะ ประมาณนี้แหละนะฮะ อ้าวคัดเอาแปดกับเก้าก็แล้วกันนะ เอฟ ซี คัดกันเลย รอผลกันตรงนี้นะ แปดถ้าแปดมาแปดสองแปดห้าแปดสามแปดสี่ถ้าเก้ามาเก้าสองเก้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะฮะ หมดเวลาแล้วครับผมมาแคปหน้าจอกันไว้ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชม นะครับเลขยืนกับเลขแทนกันนะ ก็มีด้วยประการเลยชนี้นะฮะ เลขยืนมันจะเข้าสิบหน่วยนะมันต้องมาหนึ่งตัวแน่นอน แปดเก้าสามสี่ งวดนี้มันน่าจะมาที่เก้ากับแปดนะ ตัวใดตัวหนึ่งอ้าวอำลาพระจากครับผมสิบสามนาทีเกินไปหนึ่งนาที ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมอ้าวอย่างงงอย่างงงอย่างงง